สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับบ่าวราญกับสาวนงก็ได้มาฮอดบ้านนะครับ
นี่จ้ะ
ให้มาทำการล้างเห็ดเลยครับ
ล้างเห็ดเห็ดเท่ารอบนี้เฮาก็ซื้อน้ำพี่น้ำหนองเพิ่นนำเนาะเพราะว่าบ้านหลังสนองหาสองคน
แม่นครับ หาบ่พ้อแล้วครับ
บ่พอส่งเด้อจ้ะ นี่ก็คือ
ครับ ม่วนนี้ อาจจะเป็นเห็ดร่วมครับ เห็ดนาแลเห็ด
นี่ ขาวดินเนาะเห็ดหลังเขียวเห็ดแดงหลังส่ำเนาะ
ขาวดิน เห็ด หลังเขียว เห็ดแดงหลังซ้ำแล้วก็เห็ดกอ
เห็ดกอบ่ได้เอารวม
โอ้เห็ดองนก
เห็ดดอกน้อยๆนี่นี่เนี่ยดอกม้วนนี่คือเป็นเห็ดองค์นกเนาะ ดอกน้อยๆเล็กๆนี่เนาะจ้ะนี่ พี่น้องที่ว่าคือดอกน้อยแท้ก็เก็บเอาซะลงบ่ได้เก็บเด้อจ้ะซื้อน้ำ
ม่วนนี่ซื้อซื้อน้ำพี่น้ำน้องมาเด้อครับ
ยายเนาะ
แม่น
เห็นยายเพิ่นเพิ่นก็ อยู่น้ำทางเนาะอยู่ในป่าเพิ่นก็อยากขายเนาะจ้ะซะลงก็เลย ซื้อน้ำยายเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็ซื้อมาพอได้ส่งพี่ส่งน้องเนาะก็สิเหลืออยู่ประมาณบ่หลายโลเนาะ
แม่น
พี่น้องเฮาสนใจก็ทักเข้ามาเด้อจ้ะเพราะว่า จักย่านเพิ่นเบิดโลรอบก่อนเนาะ
แม่นเพราะว่ามื้ออื่นบ่าวราญกับสาวนงก็สิบ่ได้เข้าป่าครับมื้ออื่น
แม่นมื้ออื่นบ้านสนุกก็สิได้ไปตุ่มไปโฮมกันอยู่สุรินทร์พุ่นน่ะจ้าไปเล่นบ้าน สาวเจยเนาะบ้านหัวหน้าพาเราเนาะจ้าเพราะว่า
แม่นครับ
มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นโอนเงินเข้ามาให้ไปอยู่ไปกินนำกันเนาะโอนผ่านเข้ามาหาอ้ายใหญ่เฮาเนาะ
แม่นครับ
พวกอีสานบ้านทุ่งเนาะจ้ะ บ้านสนุกก็สิเดินทางไปตุ่มไปโฮมนำกันเนาะ ไปม่วนซื่นอยู่นำกันพุ่นล่ะจ้ะ นี่ก็พี่น้องเฮาสนใจก็คือทักเข้ามาได้เนาะเพราะว่าก็ยังบ่หลายเนาะจ้ะ
แม่น
นี่คือเห็ดนี่คือ ข้าวต้มน้ำร้อนลวกเนาะ
แม่น
เพื่อให้ดอกเพิ่นสวยงามคือเก่าเนาะบ่แตกบ่หยังเนาะจ้ะนี่จ้ะ
ลวกน้อยเดียวครับบ่ได้ลวกโดน
นี่ บ่ได้ลวกโดนบ่ได้ลวก
มันบ่ได้ลวกโดนครับ
<laughs> บ่ละ นี่คือเฮาลวกนี่ก็เพิ่นสะอาดดีแล้วเนาะบ่ล่ะเนาะแต่ว่าบ้านสนนก็ล้างน้ำที่หนึ่งคือน้ำลวกเนาะนี่ก็เป็นน้ำที่สองเนาะนี่น้ำสามอีกเด้อจ้ะ
แม่น แม่นครับ น้ำสองน้ำสามนี่ครับ นี่คือน้ำสาม
นี่น้ำสามเฮาก็มีเนาะ นี่จ้ะ
มั่งนี่เป็นน้ำสามครับ
อืม นี่จ้ะ
ก็สิเอาจนมั่นใจว่าให้เพิ่นสะอาดพุ่นล่ะครับ
เอาไป พี่น้องสั่งไปเอาไปลวกเออเอาไปก่อยเนาะแต่ว่าเราก็ต้อง
แม่นครับเอาเอาไปนึ่งก่อนเด้อครับเพราะว่าเห็ด
นึ่งนึ่งให้สุกอีกทีนึงเด้อจ้ะเพราะว่าเราบ่เฮ็ดสุกเนาะ
แม่นครับ
เอาไปนึ่งให้สุกแล้วก็จังไปก่อยหรือว่าคันนี้ก็แกงเนาะ
แล้วแต่ครับพี่น้องเรามีเมนูแบบใดก็เฮ็ดได้ครับเห็ด
นี่ ผัดก็ได้คือกันเนาะ
แม่นครับ
ผัดชุบแป้งหรือว่าชุบแป้งทอดก็ได้จ้ะ
ให้ผัดหรือบ่ ตำป่นก็ได้เนาะ
แม่น สามารถเฮ็ดได้เบิดทุกอย่างที่เราต้องการเฮ็ดกินน่ะจ้ะ
แม่นครับ
ต้มยำใส่กุ้งก็ยังได้เด้อจ้ะพี่น้องสะนงเคยเฮ็ดอยู่เนาะ
เฮ็ดได้เบิดครับ แกงใส่หน่อไม้ก็ได้ครับ
แม่ แม่น ดัดแปลงได้เบิดจ้ะขอเพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดให้เพิ่นสุกเนาะ
แม่น
แต่ว่าเห็ดขาวดินเห็ดพวกเป็นเห็ดดินนี่คือสุกง่ายเนาะบ่คือเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งสิสุกยากแน่จ้ะ
แม่นครับ
นี่แต่ดอกตาหักเด้อจ้ะมื้อนี้ ปอกๆแตกๆเนาะ
แม่น
มาไก่แม่เด้อ เดี๋ยว สนองล้างก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนสนองแพ็คสนองซีนไว้เนาะ
แม่นครับ นี่ครับ ร้านก็ได้ล้างเห็ดแล้วเด้อครับ
แต่ดอกเป็นตาหักตกปอกแตกๆเนาะ
แม่นครับ สาวนงก็ทำการแพ็คแล้วครับ
ถ้าไม่ใหญ่นี่เนาะว่าล่ะเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นว่าดอกน้อยๆนี่เฮาก็ซื้อนำยายเนาะนำแม่เพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ พี่น้องเพิ่นว่าจะบ่เอาพี่น้องผู้อื่นไปเห็นก็เอาคือเก่าเพิ่นว่าเนาะ
แม่นจ้ะ เฮ็ดเฮารอบนี้ก็ยังบ่หลายเนาะพี่น้องเฮาก็สนใจก็ทักเข้ามาเด้อจ้ะ
แม่นครับ นี่ครับ
ว่ามื้ออื่นเฮาก็เป็นรอบส่งพอดีเนาะ
แม่น
ก็สิยังบ่หลายโลจ้ะนี่
นี่ครับนี่ก็เป็นเห็ดขาวดินเห็ดนางแหล่เห็ดกออ่าวเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่เห็ดองค์นกครับ
หลังเป็นหลังเขียวเนาะ
นางเขียวปนกันเห็ดแดงนางซ้ำครับ ปนกัน งามเลยครับ
แต่ดอกเป็นตาแกงเนาะ
แม่นครับ
ดอกบาน งะๆเนาะแล้วก็จุ่มๆเนาะจ้ะส่วนใหญ่เลยสิเป็นจูมหลายเนาะมื้อนี้
แม่นครับ ดอก จูมส่ำใดส่ำหนึ่งพอมาถึงน้ำเพิ่นก็บานออกเนาะ ดอกงามเลยครับ นี่เราก็เฮ็ดถุงละครึ่งโลครับ
แม่นเครื่องโลนี่ก็พอดีแกงเนาะ
โอ้ย แกง ถ้าแม่นคั่วคั่วน้อยกินบ่เบิดเนาะสามคน
ส่ำ สามสี่คนนี่เนาะพอดีจ้ะ
สามสี่คนพ่อแม่ลูกนี่ พอดีครับ
เพราะว่าคันเฮ็ดถุงละโลก็มันก็คือจั่งหลายโพดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเวลา แกงลางเทื่อเราก็คั่วบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
ก็แกง โลหนึ่งออกมาก็ต้องได้แบ่งเนาะมันก็คันเฮ็ดฟรีซแข็งแล้วก็สิเฮ็ดยากแหน่เนาะ
ครับ อ่า แม่น นี่ก็คือเอาเราพอดีแกงเลยครับ
แม่นจ้ะ เฮ็ด เครื่องโลนี่พอดีแกงนะคะน้องว่าพอดีหมดเลย
แม่นครับ เราก็ตักใส่ถุงครับ
แกงอิ่ม
ว่าเห็ดเราหามานี่ก็บ่ได้ฟรีซไว้โดนครับ
เฮ็ดเนาะ เพราะว่าเราก็ส่ง เต็มที่ก็สองมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเนาะคันคือบ้านหลังซะน้องเนี่ยไปนอนอยู่บุณฑริกก็ต้องนัดอาทิตย์ละเทื่อเนาะเพราะว่าเราก็บ่สามารถแล่นมาส่งได้ทุกมื้อเนาะ
แม่น แม่นเพราะว่า หม้องเพิ่นส่ง
แต่ว่าคันคืออยู่บ้านจั่งซี้ก็มีน้องเนาะน้องสาวสาวน้องเพิ่นก็เป็นผู้ไปส่งให้เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็ส่งมื้อละส่ำ มื้อละสี่ห้าโลหกโลสิบโลจั่งซี้เนาะเพิ่นก็เอาไปได้อยู่เนาะจ้ะเพราะว่า
แม่นครับ แล้วแต่รอบเนาะ
แม่นแต่บางรอบก็คันหลายแหน่สาวน้องก็บ่ลาก็ไปส่งเองเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็สิท่าให้ ครบตามกำหนดเนาะคือมื้อหนึ่งสองมื้อเราก็ไปส่งเทื่อละ
แม่นครับ
สิบโลสิบกว่าโลจั่งซี้เนาะ งามๆเลยเฮ็ดเรา
งามเลยครับ พี่
ก็อ่อนซ้อนแรง
โอ้ ย งามเลยครับ
เฮ็ดเรานี่สิว่างอยู่ประมาณจักโลหนึ่งสอง ประมาณสามโล
แม่น
เพราะว่ามื้ออื่นเราก็สิส่ง
ครับ
สิส่งเนาะแล้วก็ เราก็ซื้อมาเผื่อๆอยู่เนาะจ้ะเพราะว่าเทื่อมีพี่น้องเราอยากได้เนาะก็ทักมา
แม่น
ถามมาในคอมเมนต์หลายอยู่จ้ะ ทักเข้ามาใน ไลน์ หลายอยู่จ้ะ แต่ว่ารอบนี้ก็สิเหลือจากส่งมื้ออื่นประมาณแค่สามโลเนาะ
แม่นครับ
สาม สามโลครึ่งสามโลสี่โล
เดี๋ยวสาวน้องแพ็กก่อนเนาะครับ
นี่จ้ะเห็ดสะนองแพ็กเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ นี่ งามๆเลยเนาะมีจูมมีบานเนาะ เห็ดรอบนี้งามแห้งจ้ะพุ่นน่ะ เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่นครับ
สิเหลืออยู่ประมาณสามโลครึ่งเด้อจ้ะเห็ดทั้งหมดนี่ได้ห้าโลครึ่งเนาะ
แม่น
แต่ว่าบางสะนองข้างพี่น้องอยู่สองกิโลอยู่เนาะ
แม่นครับ
ก็ที่เหลือก็สิเหลือสามโลครึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเฮาสนใจก็ทักเข้ามาเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามื้ออื่น สิให้น้องไปส่งให้เนาะจ้ะ คลิปนี้ก็เป็น คลิป ล้างเห็ดเพียกเห็ดคือเก่าเนาะให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ก็จะพอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้เราจะลงลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ